ถ้าที่ประเทศญี่ปุ่นมีภูเขาไฟฟูจิที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ที่ไทยเองของเราก็คงเป็นดอยหลวงเชียงดาว หนึ่งในยอดเขาที่สวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ซึ่งสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง
ด้านหน้าเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว
และทุกครั้งที่เราได้มาเชียงใหม่ เชียงดาวมักเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของเราเสมอมา
คุ้มกับการขับรถขึ้นมานะ บรรยากาศดี
ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ในมุมไหนของอำเภอนี้ สายตาของเราก็จะเหลือบไปเห็นดอยหลวงเชียงดาว ที่สูงสง่าเป็นแนวยาว แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไม ยิ่งมองก็ยิ่งหลงรัก และครั้งนี้เราเองก็เลยพาทุกคนมานอนดูดอยหลวงเชียงดาว
แล้วก็ด้านหน้าจะมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบนี้เลยครับ
ในอีกหนึ่งมุมที่สวยไม่แพ้ที่ไหนเลย สันป่าเกี๊ยะ ดอยแม่ตะมาน
สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราก็อยู่กันแถวเชียงดาวนะครับ ก็คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปนอนกันบนดอยนะฮะอ่า ถ้าใครเห็นนะครับ ช่วงต้นปีเนี่ยมันจะมีภาพที่มันเป็นไวรัลก็คือเป็นแบบ อ่า เป็นจุดชมวิวนะ เราก็จะเห็นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ แต่ว่าจุดที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นที่พักห่างจากตัวตรงนั้นอะประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าเราเราตอนเย็นเนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวตรงนั้นนะครับ ส่วนจะเป็นที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูได้จากในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามากันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าฮกหลงนะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แถวๆเชียงดาวนี่แหละ คาเฟ่เนี่ยเขาจะสไตล์แบบบ้านๆเลยนะครับ แบบแนวคันทรี ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากินกันได้นะครับ ซึ่งที่เราอ่านรีวิวมาก็คือมีแต่คนแนะนำในเรื่องของกาแฟนะฮะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะคั่วกาแฟเอง แล้วเขาก็จะมีความรู้แน่นเรื่องกาแฟนะ เราก็สั่งไปแล้วแหละ เออ เป็นกาแฟดริปคั่วอ่อนนะฮะ แล้วก็เป็นมัทฉะช่อดอกมะพร้าว เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มแล้วเรามารีวิวให้ดูว่าเป็นไง ชิมเลย เพียวมัทฉะ
มันคือมัทฉะมะพร้าวเลยเพราะว่ามันคือน้ำช่อดอกมะพร้าวใช่ปะ
อ๋อ เดี๋ยวลองชิมบ้าง
แต่มันหอมมากเลยนะ
อืม ใช่ เหมือนกินมัทฉะใช่ป่ะ แล้วก็มี
กับน้ำมะพร้าว
กับน้ำมะพร้าวนะ หอมดี รสชาติดีอยู่ กินง่าย กินง่าย
เออไม่ยาก
อ่า ไม่แย่สำหรับคนที่ยังไม่ชินกับเพียวมัทฉะ อันนี้เป็นดริปนะครับ ดริปเย็นนะครับ แล้วก็เป็นคั่วอ่อน อ่า คนละรสชาติเลย
อ๋อ
พาทุกคนไปสำรวจนะครับ ด้านหลังตรงนู้นเป็น โรงคั่วกาแฟนะฮะ ซึ่งก็มีที่นั่งให้เราเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เย็นอยู่นะ ใครมาเชียงดาวก็แวะมานั่งเล่นได้นะครับ บรรยากาศดีมาก ทุกคนสามโมงเย็นแหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่พักกันแล้วนะครับ ก็คือคืนนี้เรานอนกันที่ม่อนวิวสันปะเกียนะครับ ขับรถจากตรงนี้ไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่เราต้องรีบไปนะ เพราะว่าขึ้นไปเย็นมากเดี๋ยวไม่ดีนะครับ เพราะเพราะทางมันจะค่อนข้างขึ้นยากนะครับ ช่วงที่เรามามันเป็นช่วงต้นปีนะครับ เพราะฉะนั้นรถเก๋งรถเล็กก็น่าจะขึ้นได้อยู่ ไป เดี๋ยวไปกันดีกว่า เรามาถึงที่พักกันแล้วนะทุกคน คืนนี้เรานอนที่ม่อนวิวสันปะเกียนะครับ ก็ ห้องที่เราพักเป็น ห้องไม้สามเหลี่ยมห้า เดี๋ยวไปดูที่พักกันดีกว่า ด้านหน้าเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว ใช่ไหม นี่วิวดอยหลวงพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ <laughs> น่ากลัวอยู่นะ นี่
เฮ้ยดูดีอยู่นะ
มีเตียงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับผม ไม่มีแอร์นะครับ ไม่มีพัดลม มีชุดดริปกาแฟให้นะครับ ทุกคน แล้วก็ด้านหน้าจะมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบ นี้เลยครับ น่ารักมาก อันนี้ห้องพักก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะพาทุกคนไปตรง ศูนย์วิจัยตรง ของมหาลัยเชียงใหม่ครับ เพราะว่าตรงนั้นก็คือจะเป็นจุดที่ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ไปกัน โอ้ทุกคนตอนนี้เรามาถึงตรง จุดชมวิวดอยแม่ตะมานนะครับ ก็เป็น ในส่วนของมหาลัยเชียงใหม่ มันจะมีจุดที่ถ่ายวิวเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้แบบสวยๆเลย น้อย ไอ้สองเดินมา ด้านหน้าเราก็คือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ว่าไงสอง เขาไปถ่ายตรงไหนกัน มีดอกสีชมพูที่พญาเสือโคร่ง ตรงนี้เขาก็จะมากางเต็นท์กันนะ เอาจริงช่วงที่เรามามันเป็น ช่วงต้นกุมภานะครับ ก็จะเป็นมันจะไม่ได้มีฝนตกอะ ทางมันก็จะขับขึ้นมาได้ รถเก๋งขึ้นมาได้ แต่ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ เนี่ยทุกคนตรงนี้เขาก็จะมากางเต็นท์กันเนาะ เยอะเลยอะมีกางเต็นท์มีบ้านพักด้วยนะ เขาจะเปิดจองเป็นรอบๆ แต่อย่างว่าแหละ บรรยากาศมันดี เดี๋ยวเราจะลองถ่ายหามุมถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเรา เดินลงไปข้างล่างดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจไหม แก้มแดงน้องแก้มแดง
อันนี้มันยุ่งกับตัวเนี่ย
เออเหมือนอยู่นะ ในกล้องเหมือนอยู่
เออเหมือนกัน เหมือนในเฟซ
นั่นแน่ตัวใหญ่ซะด้วย รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคืนนี้มึง คนมากางเต็นท์เยอะด้วย ทำร้องเสียงดังคืนนี้มึง ต้มยำแน่ แน่ ตอนเช้าน่าจะบรรยากาศดีนะตรงเนี้ย
อืม
แต่ว่าไม่เข้ามาแล้ว เข้ามาทีเดียวพอ ไม่ไหว ทุกคนเราแนะนำเลยนะว่ารถเก๋งอะ ไม่ไม่ไม่แนะนำดีกว่า ถ้าจะขับรถเก๋งเข้ามา เพราะเรารู้สึกว่า มันเข้ามายากแล้วก็ ทางมันค่อนข้างแบบเป็นหลุมเป็นบ่อ มันไม่เหมาะกับรถเก๋งเข้ามาจริงๆนะ ถ้ายังไง รถยกสูงแบบกระบะหรือแบบเป็นพวก เอส ยู วี น่าจะดีกว่า แต่ก็คือคุ้มอ่ะ คุ้มกับการขับรถขึ้นมานะ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราไปตรงมุมนู้นดีกว่า จะถ่ายรูปได้ไหม คือสักครั้งหนึ่งอ่ะก็ควรมาที่นี่เนาะ อุ้ยต้นกาแฟเต็มเลยอ่ะ ต้นกาแฟทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้ก็วิวสวย ตรงนี้หรือเปล่าวะที่เขาถ่ายกัน โอ้ยเพิ่งยิ้มมาเลยน้อง
เขาเขาใส่โกรธนั่นน่ะ
อย่าฟาบนาสายตา ไปแล้วไปแล้ว
เสื้อสีน้ำตาลนี่น่ารัก
งั้นอยู่ที่นี่เหรออยู่ที่นี่กันปะ ไม่
เรามาสักพักนึงแล้วไม่ได้มาใหม่
เออ
แม่จะมาหลอกขนม
ไม่มีอะไรให้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
ไม่มี อย่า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 
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
อย่าพี่อย่าทะเลาะกัน
ใครมา เที่ยวแถวนี้ก็ จะมาพักที่นี่ก็ได้นะครับหรือจะไปพักที่เราพักก็ได้ ม่อนวิว ดอยสัน ป่าเกียนะครับ เดี๋ยวเราไปที่พักแล้วแหละ ตรงนี้จบแล้ว อ่าขึ้นมาก็คุ้มนะบรรยากาศดี
แต่ว่าแบบ เดี๋ยวทางมันมืดอ่ะ
อืมทางมันขับยากนะทุกคน ระยะทางแค่ห้ากิโลนี้ขับมา หลายหลายนาทีอยู่ ไปแล้วเดี๋ยวเราไป กลับที่พักดีกว่าเพราะว่าอาหารมันเริ่มหกโมงเย็นเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ไม่ไม่ดุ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 
แต่มันเล่นกันนะ
เหรอ
โอ้โหมันวิ่ง
ดิฟดิฟ ไงดิฟโอ้โห ฟ้าฟ้าโอ้โห ก็ ตอนนี้ก็อยู่ตรง ที่พักนะครับก็เป็นม่อนวิว สันปะเกียนะ อันนี้มันจะเป็นโซนด้านบนนะฮะ เขาก็จะมีตรงนั้นก็จะเห็นดอยหลวงเชียงดาว ด้านล่างก็อันนี้ก็คือที่พักของเรานะครับคืนนี้ เราจะดูว่าตรงนี้มันเป็นวิวดอกไม้ใช่ปะ ถ่ายรูปออกมาสวยเลยอะ ตรงนี้มันจะเป็นโซนบ้านสามเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีโซนบ้านไม้ตรงนู้น มีลานกางเต็นท์ตรงนู้นอีกอะเยอะมาก คือแบบดีอะบรรยากาศดีเลยอะ ดูดิพระอาทิตย์กำลังจะตก ตรงนี้เขาทำจุดถ่ายรูปให้ด้วยนะ เช้ามาน่าจะมีหมอก แต่ว่าเราเจอควันไฟแล้ว เดี๋ยว พาทุกคนสำรวจ รอบๆน้องคนนี้เขาเดินมาจากไหนอะ ขึ้นมาดูบ้านไม้ บ้านไม้ไผ่ใช่ป่ะตรงเนี้ย
บ้านไม้ไผ่ไม่ไม่ไหว บ้านสามเหลี่ยม
อันนี้บ้านไม้เนี่ย บ้านไม้ ตรงนี้ก็เฟี้ยวดีนะ เฟี้ยว โอ้โหใช้คำว่าเฟี้ยว
เห็นด้วย
บ่งบอกอายุเลย นี่ตรงนี้ก็มีคนมากางเต็นท์ทุกคน วิวดี ด้านหลังเราครับเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว
เนี่ย
บรรยากาศดีมาก ตอนนี้กี่องศาไม่รู้
อ๋อไม่ดูไม่ได้อะดูได้แค่วันที่
กี่องศาก็ไม่รู้ อืมข้างหลังพระอาทิตย์กำลังจะตก อ้อ คุ้มแล้ว ขับรถขึ้นมายากขนาดเนี้ย ยี่สิบองศา ยี่สิบองศา โอ้ทุกคน แป๊บเดียวเองอะ แบบรถมาเต็มเลย อย่างว่าอะไรตรงนี้วิวมันดีอะเนาะ แล้วก็ เห็นดอยหลวงเชียงดาวนะ คนก็เลยชอบ นี่อันนี้ดอกซากุระปะ ใช่ปะ ซากุระสีชมพูเข้มเนาะ โอ้ยนี่ไงมันมีห้ากีบ นี่นะทุกคน สำหรับใครที่คิดว่า ขึ้นมาแบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่มีนะครับ เสาเบลเลอร์เลยครับ รับรองไม่ต้องกลัว ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บอัพปั๊บได้เลย เราเราไปเดินตรงนั้นกันปะดูวิวพระอาทิตย์ตกนู่นไง ไปกัน ไปดูวิวพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า ทุกคนสีท้องฟ้าคือสวยมากเลย บรรยากาศเงียบสงบ พระอาทิตย์ค่อยๆลาลับขอบฟ้า อาหารเย็นวันนี้เรามาแล้วครับ เราสั่งเป็นชุดขันโตกนะครับ
เป็นชุดอาหารอะ
อืม เป็นชุดอาหารธรรมดา
เป็นชุดอาหารเย็น
ก็คือถ้าเราเป็นชุดอาหารเย็นอ่ะ เราจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นหมูกระทะก็คือเพิ่มสองร้อยนะครับ
ใช่
ก็จะมีนี่นะ เป็น
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มนะครับ ใช่นี่ก็คือชุดออเดิร์ฟเนาะ พริกหนุ่ม แคบหมูไส้อั่ว ต้มจืดนะครับ
จืด
แล้วก็
ไข่เจียว
ไข่เจียว กินได้เลย กินเลย ไส้อั่วก่อน โอ้ ใช้ได้อยู่
อืมอืม เอาเพิ่มได้ไหม
เปลี่ยนจากข้าวสวยเป็นข้าวเหนียวแทนได้ไหม อืมดูให้หมูก้อน
โอ้โห
แต่ให้มาสองก้อนเองนะ
ก็ก้อนใหญ่
อืม
แต่ข้าวสวยเนาะ
อืม อร่อยอยู่นะพูดถึงแล้วที่นี่บรรยากาศดีเนาะ feel ดีเหมือนกันนะถ้าใคร เคยไปทางดอยอ่างขางอะ feel feel นั้นเลยอะเดี๋ยวต้องจะ ทางมันโหด
ถนนน่ะเหรอถนนมันไม่ค่อยดี
อืม ดอยอ่างขางอะทางมันทางมันชันแต่ถนนมันขับง่าย ที่เนี่ยทางไม่ชัน ถนนขับยาก แล้วก็ถนนเล็กด้วย <coughs> ถ้าใครมาก็ต้องระวัง รถเก๋งก็มายากหน่อย แต่ถามว่าขึ้นมาได้ไหมมันก็ขึ้นได้แหละทรหดนิดนึง พูดถึงที่นี่คืนเท่าไหร่นะ สองพันแปดร้อย แต่ได้ขนาดนี้ก็คุ้มนะห้องดีอยู่นะทุกคน เหมือนห้องใหม่เลย น้ำแรงมากแล้วก็เย็นมากเช่นกัน
เลยบอกว่า ฉันจะไม่พูดตอนเคี้ยว
พูดไปเรื่อย
ไม่ใช่หรอกมันฟังไม่รู้เรื่อง
ปกติครับพูดฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
อากาศเริ่มเย็นลงอีกอะเดี๋ยวคืนนี้เราจะถ่ายดาวให้ทุกคนดู แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ทุกคนครับก็อาหารเช้าเรามาแล้วแปดโมง กว่าๆเมื่อคืน ไปนอนตีสี่ นอนไม่หลับนอนไม่หลับก็เลยไปถ่ายดาวให้ทุกคนดู
ได้ปะ
ได้
เยอะปะ
เยอะ ดาวแบบเต็มท้องฟ้าเลยอะ แต่ทีนี้ว่าเราถ่ายเป็นดาวเส้นไงมันก็จะเป็นวง
อืม
เคยเห็นใช่ปะ
อืมอืม
คราวนี้มีข้าวต้มผัดกะหล่ำหมูนะครับใช่ก็แล้วก็ไก่ทอดนะ คราวนี้ไม่มีหมอกนะฮะ มีตรงนู้นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะลงไปแวะคาเฟ่ข้างล่างนะที่ขับรถผ่านมา เมื่อคืนลมแรง ไปยืนหูหูบินเลย ไปยืนถ่ายรูปอะ หนาวหูหมดเลย
อืม
นี่ว่าก็เลยเอา กุญแจรถไปนั่งในรถ รอ ถ่ายไฟ เอ้ยถ่ายดาว นั่งไป ชั่วโมงครึ่ง ได้ดาวห้าวิ แต่ว่าที่ตั้งตรงหน้าห้อง ตั้งไปกี่ชั่วโมงอะสี่หรือห้าชั่วโมงอะได้มาหกสิบสองวิ
แต่เธอนอนไม่หลับใช่ปะ
น่าจะกาแฟเมื่อวานกินกาแฟเยอะ เยอะจริง เข้าคาเฟ่ที่ไหนก็ซื้อแต่กาแฟ เรากำลังจะ เช็คเอาท์แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะออกจากที่พักนะ สำหรับใครที่มาเที่ยวสันป่าเกียนะครับ ก็ถ้า อยากมาแบบสัมผัสอากาศเย็นอากาศหนาวดู วิวดอยหลวงเชียงดาวก็ มันจะมีสองจุดนะก็เป็นจุดชมวิวที่เมื่อวานเราพาไปเนาะ กับจุดตรงเนี้ยที่เป็นชุมชนในของหมู่บ้านเนี่ย ก็สามารถมาเลือกพักได้ เดี๋ยว ราคาหรือว่าที่จองเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเช็คเอาท์แล้ว เดี๋ยวไปข้างล่างกันดีกว่า นี่ทุกคนก็ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงคาเฟ่ ตุบ อุ้ยจีนนะครับ คาเฟ่ที่ อยู่ก่อนขึ้นสันป่าเกียะเป็นคาเฟ่เดียวที่เราจะเจอระหว่างทาง ก็เป็นคาเฟ่ที่แบบ เขาเรียกอะไรบรรยากาศดีอยู่นะทุกคน มันก็จะแบบมีพื้นที่โล่งๆใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะจัดเก้าอี้จัดพ็อป วางไว้จุดต่างๆนะเขาก็บอกว่า เราสามารถแบบย้ายโต๊ะไปนั่งหาที่ร่มๆแบบได้เลย ถ้าใครมาก็แวะมา คาเฟ่นี้ได้เลยครับ ก็มีเครื่องดื่มมีอะไรเงี้ยให้เรา อันนี้ลุงก็ไป ดูเครื่องดื่ม เราได้เครื่องดื่มมาแล้วนะทุกคนก็ ของเราสั่งเป็นคาปูชิโน่นะครับ ของลุงเขาเป็น
พีชโซดามันเป็นพีชเบนของเขาอะ
ช่วงนี้เรามามันเป็น ปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภานะครับ แล้วก็ทางร้านนะเขาก็จะปิดวันที่สี่ วันที่สี่คือวันสุดท้ายเนาะ แล้วเขาจะปิด ยาววะ
ยาวเปิดอีกทีปลายพฤศจิกา
เปิดอีกทีปลายพฤศจิกายนนะครับ
เขาบอกว่าเปิดเป็นช่วงฤดูกาลฤดูกาลเที่ยวของที่เนี่ยเริ่มที่ปลายพฤศจิกาเขาก็จะเปิด
อ๋อ
เพราะว่าช่วงเนี้ยก็จะสุดท้ายของฤดูกาลด้วย
อ๋อ ก็คือช่วงสุดท้ายของฤดูการเที่ยวในสันปะเกียะนะครับ ก็คือสันปะเกียะนี่เขาจะมาเที่ยวกันช่วงพฤศจิกาถึงต้นกุมภาเนาะ ก็ถ้าใครมาก็จะเป็นช่วงนี้ ก็ฝุ่นจะฟุ้งนิดนึง เป็นมันเป็นทางลูกรังนะครับ สลับกับทางปูนเนาะ ก็ถ้าไปทางชุมไอทางหมู่บ้านอ่ะ ก็คือรถเก๋งอ่ะ เข้าถึงเลย แบบไปได้สบายเลย มันจะมีช่วงที่ยากนิดนึงก็คือเป็นช่วงที่ถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าไปจุดชมวิวของมหาลัยเออสถานีเกษตรของมหาลัยเชียงใหม่อะอันนั้นอ่ะ
สถานีเกษตร
รถเก๋งอ่ะ เข้าได้นะครับ เมื่อวานเราก็เข้าไปแต่ว่ามันจะเข้ายากนิดนึง ต้องมีทักษะในการหลบหลีก ทางมันจะขรุขระแล้วเมื่อวานเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าทางมันแย่ แต่ช่วงหน้าฝนไม่แนะนำเนาะ เพราะว่ามัน มันน่าจะขึ้นไม่ได้เลยอะรถเก๋ง ก็ตอนนี้ก็นั่งชิวๆรับฝุ่น ถ้าอยู่กรุงเทพก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่นี่ฝุ่นดินแดงนะครับ <laughs> เราเล่นหยอกๆคาปูชิโน่ครับ กาแฟโอเคอยู่นะ ขนาดว่าไม่มั่นใจนะเลยสั่งคาปู ใช้ได้อยู่ บรรยากาศดีแบบถ้ามีเวลาก็นั่งนานๆได้เลย นั่งที่เนี่ยแล้วก็กลับพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินและไปจ้า โอเคทุกคนเราแวะมากินอาหารกลางวัน ข้าวกลางวันนะ ที่ร้านอากาเว ก็อยู่แถวแม่แตงนะครับ ที่นี่ก็จะขายเป็นพวกเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
มีพวกข้าวซอยด้วยนะ
อืม ข้าวซอยคั่วไก่ แล้วก็ที่เนี่ยเหมือนมันเป็นสวนกระบองเพชรเหรอ ไม้น้ำอะ เต็มเลยอะ มาแล้วพี่จ๋า ก๋วยเตี๋ยวที่เรารอคอย เขาให้เยอะมากเลยอะ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ ของลุงก็เป็นแห้ง เตี๋ยวแห้งหมูตุ๋นเหรอ เขาก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะ ผักเติมฟรี ไม่อั้น ส้มตำตำฟรี ไม่อั้น ตำเอง
อืม
ให้ไก่ชิ้นใหญ่มาก อืม
อืม
ใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่นะเนี่ย
อืม
แล้วมาชามยังใหญ่อะทุกคน ตอนแรกอาจจะกินข้าว แต่ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่จะสั่งข้าวเพิ่ม ก็เดี๋ยวจะแน่นเกิน
เออ
พูดถึงไก่เขา ลุยง่ายมากเลย เขาตุ๋นแบบ เนื้อหลุดเลยอะ ร่อนร่อน เอาอะไรอ่ะ เอาอะไร มันไม่ให้เล่นไม่ให้จับ แต่มันไถ
อืมอ้อม
ชื่ออะไรนะ ชื่อจอร์ดอ่ะ จอร์ด แล้วซาร่าจอร์ด ซาร่าอยู่กับจอร์ดไหม ซาร่าอยู่กับจอร์ดไหม
แล้วสี่เดียวหัวหมาเลย
ซาร่าไม่อยู่กับจอร์ดแล้วจอร์ดไปไหนอะเอ๊ะ ซาร่าไปไหน
ไข่ขาอยู่เลย
แมว น้องคือแมว แล้วน้องก็คำรามแบบแมว แมว อร่อยดีนะทุกคน แล้วเขาก็ให้เยอะด้วย อันนี้ เราสั่งแดงมะนาวโซดามานะครับ แต่จริงๆเขามีน้ำเปล่าแหละ แต่ทีนี้ไม่เห็นไง ก็เลยสั่ง สั่งไปแล้วปุ๊บ เอ้า มีน้ำเปล่า ของเธอเป็นอะไรนะ
มันอยู่ยิ่งจี
ลิ้นจี่โซดา อร่อยดีนะทุกคน ถ้าใครผ่านมาก็แวะมากินได้ ร้านอาหารแบบ อาหารแบบชาวบ้านอะ เห็นคนแถวนี้มากินเยอะเลย ชื่อร้าน อากาเวคาเฟ่นะครับ
เว่ปะเอ
อากาเว เออ อากาเว คาเฟ่นะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ข้าวซอย ผัดไทย หมูตุ๋น ไก่ตุ๋น บรรยากาศร่มรื่น ให้เยอะด้วย โอเค ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ วันนี้เราไปแล้วครับ บ๊ายบาย